สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขกับวันที่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับกับการวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายนะฮะท่านผู้ชม นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนเริ่มรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูผลงวดเก่ากันก่อนนะ นะครับงวดที่แล้ว นะฮะ ลาวออกอะไรเอ่ย สองเจ็ดแปดเก้าสองนะฮะสองเจ็ดแปด เก้าสองจากการวิเคราะห์ผมให้เก้าเม็ดเดียวนะ นะครับมาวิ่งรูทเก้าก็ขอแสดงความยินดีกันด้วย นะครับงวดประจำวันที่สิบสามนะฮะ เดือนสิบสองที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมอ่าก็ยินดีกับพี่ๆท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็รับชม มา เราพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วเนี่ยผมจะพามารับชมวันที่สิบห้านะครับ สิบห้านะฮะธันวาคม สองห้าหกสี่นะครับ หวยลาว โค้งสุดท้ายครับผม นะหวยลาวโค้งสุดท้ายออกรอบเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจากการวิเคราะห์นะฮะ ผมคิดว่าสามครับ อ่ะ ชุดแรกนะครับก็จะเป็นสามแปด สามเจ็ด สามห้านะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็นสี่เจ็ด สี่หกครับผมสามตัวมีอะไรกันบ้างครับ เก้าสามแปด เก้าสามเจ็ด เก้าสามห้านะครับ นะฮะหลักร้อยเนี่ย ให้เก้าตัวเด่นให้สามนะครับ อ่าการวิเคราะห์นะครับ หวยลาวโค้งสุดท้ายวันนี้จบลงไปแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า